เป็นเวลาหลายปีมาแล้วนะครับที่ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่มักจะเจอกับปัญหาอาการเครื่องค้างเครื่องกระตุกหลังจากที่ใช้งานเครื่องไปได้สักระยะหนึ่งนะครับและนั่นก็ยังรวมไปถึงปัญหาแบตโทรศัพท์ที่หมดไวขึ้นด้วยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงาน Nox เองนะครับได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะครับและก็ได้ทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Nox Booster ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้โทรศัพท์ทุกท่านได้โหลดไปใช้งานเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวกันนะครับและวันนี้นะครับพี่สมบอยนะครับก็มีบทสัมภาษณ์จากผู้ที่ได้โหลดแอป Nox Booster ไปใช้งานจริงนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างครับเชิญรับชมกันครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคยอยากจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่ทุกๆ5 นาทีเพราะเครื่องมันค้างบ่อยซะเหลือเกินแต่ฟังก์ชัน Boost RAM ของ Nox Booster เนี่ยทำให้ผมสามารถใช้งานแอปต่างๆในเครื่องได้อย่างรวดเร็วทันใจผมเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยครับผม ผมเคยหัวร้อนจนเกือบจะกินโทรศัพท์เข้าไปทั้งเครื่องเพราะเครื่องดันมากระตุกตอนกำลังเล่นเกมแต่แอป Nox Booster เนี่ยมีฟังก์ชันช่วยเร่งความเร็วเกมที่ช่วยปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังตอนเนี้ยผมกลายเป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะ ส่วนผมเคยต้องไปโรงเรียนสายเพราะว่าต้องรอโทรศัพท์ชาร์จไฟให้เต็มแต่แอป Nox Booster ช่วยให้ชีวิตผมง่ายขึ้นด้วยฟังก์ชันประหยัดแบตทำให้ผมมีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย และนั่นนะครับก็เป็นเพียงเสียงจากผู้ใช้งานเพียงแค่บางส่วนนะครับแต่ว่าแอป Nox Booster เองเนี่ยไม่ได้หยุดพัฒนาแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางแอปเองได้มีการอัปเดตฟังก์ชันเข้ามาใหม่นั่นก็คือฟังก์ชัน Smart Power Saver นั่นเองนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เครื่องของเราประหยัดการใช้พลังงานอย่างมากขึ้นด้วยโดยจะมีหมวดแยกย่อยออกเป็น4หมวดด้วยกันแต่ว่าพี่สมบอยเองนะครับชอบใช้โหมดประหยัดแบตอัจฉริยะมากที่สุดเพราะว่าใช้งานง่ายไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับแอป Nox Booster เองยังได้เพิ่มฟังก์ชันชาร์จเร็วเข้ามาด้วยนะฮะเพียงแค่เสียบสายชาร์จแล้วก็คลิกแค่คลิกเดียวนะครับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จให้เร็วขึ้นได้ด้วยนะครับผมและสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้โหลดแอป Nox Booster นะครับสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Google Play Store นะครับหรือว่าจะโหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญโหลดแล้วอย่าลืมรีวิว 5 ดาวกันด้วยนะครับน้องๆอย่าลืมนะครับสุดยอดแอปที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องโทรศัพท์ของคุณต้องแอปนี้เลย Nox Booster สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์แบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะน้องๆครับเมื่อวานวันคริสต์มาสนะครับเป็นไงบ้างครับไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างนะครับหรือไปทำกิจกรรมอะไรมากันบ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่สมบอยกันหน่อยแล้วกันนะครับเอาละครับน้องๆครับโอ้โหวันนี้นะฮะเราเข้าเรื่องกันเร็วเลยนะครับเราไม่เกริ่นกันยาวนะครับเพราะว่านะครับในแบบเรานะครับมายืนรอที่ด้านหลังนี้อีกแล้ว นะฮะยิงหัวไปทีนึงก่อนนี่นะฮะในแบบ Troll Face ของเราเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปตามดูนะฮะ mod Troll Extreme กันต่อนะครับว่ายังมีตัวละคร Troll Face ตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเอาไม่รอช้านะครับตามไปดูกันเล ย เอาครับมาครับแม่ตัวละครในแบบของเราวันนี้นะครับที่มายืนเต้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะฮะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนนี้นะครับเขาชื่อว่าฟอร์ดนะฮะโอ้โห นี่นะชื่อฟอร์ดนะครับแหมชื่อไปตรงกับใครหรือเปล่านะฮะอ่ะนะครับน้องฟอร์ดไหนลองเดินให้ดูหน่อยนะครับไปครับน้องฟอร์ดเราจะไปไหนฮะ แม่นะอาจจะไปเดินเที่ยวก็ได้นะครับ แขนซ้ายแขนขวานี่มีสีคนละแบบกันด้วยนะฮะแล้วก็ลำตัวเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับอ่ะนะครับน้องฟอร์ดดูท่าทางจะเป็นเด็กเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับถัดจากน้องฟอร์ดกันเลยนะครับเราไปเจอกับตัวที่ชื่อว่า Forever Together นะครับโอ้โหนะฮะแปลว่า ด้วยกันตลอดไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวโอ้นี่ฮะ เขาเป็นเพื่อนกันนะครับมี derpina นะครับแล้วก็มีไปไหนนะฮะแล้วก็มี troll face หน้ายิ้มแบบนี้นะฮะแล้วก็ troll face หน้าบึ้งนะครับ เอาครับไปกันเร็วต่อเลยนะครับโอ้โหคนนี้นะครับชื่ออ่านออกอากาศไม่ได้นะครับโอ้โหนะเอาเป็นว่าไปดูกันแล้วกันนะฮะตัวอะไรนะครับเอ้ย เดี๋ยว โอ้ยเราไปรังแก troll ตัวอื่นด้วย หรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวนะฮะ คือทางด้าน Forever Together เราไปจัดการเจ้า troll ตัวนี้นะครับจากที่เป็นกล้วยนะฮะเหมือน Just Joking นะฮะอยู่ดีโดนรังแกเอ้านี่ฮะ โดนรังแกจนกลายไปเป็นอีกร่างหนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับโทรตัวนี้นะครับโอ้โหนะฮะแปลกประหลาดดีนะครับ เอานะฮะต่อกันเร็วเลยนะครับมาต่อกันที่ตัวนี้ครับตัวนี้ชื่อว่ากันโซ่นะครับกันโซ่นะฮะทำไมถึงชื่อกันโซ่เอ้า เดี๋ยวนะฮะ กันโซ่นี่เหมือนจะเป็นหัวจะเป็นเป็ดนะฮะเป็นเป็ดเป็นไก่หรือเปล่านะฮะ <laughs> แล้วแขนก็กลางๆแบบนี้นะครับคล้ายๆกับตัวเป็ดตัวห่านอะไรอย่างนี้เลยนะครับสำหรับกันโซ่เรานะฮะ เอาละครับต่อจากกันโซ่ก็คือ Generic Troll Incident เฮ้ยอะไรครับ Generic Troll Incident นะฮะหรือว่า Troll ผู้ก่อให้เกิด Troll หรือเปล่านี่นะโอ้เสกไก่ อะไรครับ มี step ด้วยนะฮะมี instruction อ้าว แล้วกลายเป็นวิญญาณไปแล้วนะฮะมีวิญญาณขี่คออยู่แบบนี้นะฮะเอ๊ะนะฮะโทรตัวนี้ Listen to the voice นะครับแหมตัวนี้ก็จะดูงงๆนิดหน่อยนะฮะ เอาละครับมาดูกันต่อเลยนะครับตัวนี้ชื่อว่า Gingerbread นะครับโอ้โหขนมปังขิงหรือเปล่านะฮะท่าทางจะเป็นตัวน่ารักโอ้เดี๋ยว โอ้โหตัวนี้มันน่ารักครับ ขอจับดูหน่อยครับ โอ้นี่ฮะ Gingerbread เรานะฮะขนมปังขิงนะฮะ ไปแล้วนะฮะอ้าวหยุดแล้วนี่นะฮะ เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้พอดีเลยนะครับโอ้โหไปแล้วครับขนมปังขิงเรานะฮะ อ้าวนะฮะเราไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะมีขนมปังขิงแบบท่านผู้นำนะฮะหัวหน้าเผ่าขนมปังขิงว้าว ไปไหนครับนี่ ไปหาเพื่อนเหรอครับ โอ้ยมีอมยิ้มด้วยนะฮะ นี่นะฮะขนมปังขิงแบบ leader นะครับจ่าฝูงนะฮะ โอ้หน้าเบิ้งนะตัวนี้หน้าตาเอาเรื่องหน่อยนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ดูไปแล้วนะครับ Good Life นะฮะมาต่อที่ตัวนี้นะครับชื่อว่า Grateful God นะฮะGrateful ที่แปลว่าอะไรนะจำไม่ได้นะครับน่าจะแปลว่า ความชื่นชมยินดีหรือเปล่านะฮะพระเจ้าแห่งความชื่นชมยินดี นี่นะฮะโอ้ยมีดวงตาดวงเล็กๆนะฮะ อังไงครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเขามีตาดวงเล็กๆด้วยนะครับโอ้โหนี่ครับแต่ตัวเบลเลอร์เลยนะครับสำหรับ Grateful God ตัวนี้นะครับ เอาละครับตัวนี้พี่สมบอยจำไม่ได้นะครับว่าเคยดูกันไปหรือยังนะครับชื่อว่า Happy Meat Farm นะฮะ Genome Modification โอ้โหชื่อยาวซะเหลือเกินนะครับนี่นะฮะ Happy Meat Farm นะน่าจะเป็นการเอาตัวโทรทั้งหลายนะครับไปปู้ยี่ปู้ยำรวมกัน นะฮะหน้ามันเลยออกมาบูบี้แบบนี้นะครับ แม่นะฮะ เอาครับวันนี้ไม่ช้าครับไปกันต่ออย่างรวดเร็วเลยครับกับตัวที่ชื่อว่า High Effort the Ruler เอ๊ะเดี๋ยวนะมี The Ruler เวอร์ชันนี้ด้วยเหรอนะเป็น The Ruler ที่มีความพยายามสูงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อะไรครับ เกเร นะฮะ High Effort the Ruler ร่างนี้ ไปจัดการกับโทตัวอื่นหมดเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวนะ หรือว่าอาจจะเป็น The Ruler เฟส 3 ที่พี่เดอะบอยตามหาอยู่ก็เป็นได้ นะครับโอ้อาจจะเป็นตัวนี้นะฮะ อ้าวนะครับเดี๋ยวผ่านไปก่อนนะครับดูตัวอื่นกันต่อนะ ตัวต่อมานะครับชื่อว่าฮิมนะฮิมที่แปลว่าเขาผู้ชายนะครับ เฮ้ย อะไรครับ ฮิม โอ้ยฮิมแยกร่าง ฮิมแยกร่างแล้วไปจัดการ High Effort the Ruler นะครับโอ้โหนี่ฮะ บังอาจมา ทำลายเผ่าพันธุ์เดียวกันนะฮะต้องให้ฮิมมาจัดการซะงั้น แม่นะแสดงว่าก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับ The Ruler เวอร์ชันนั้นนะฮะ อ้าวนะครับต่อมาเลยนะครับ I love my family นะครับฉันรักครอบครัวของฉันนะครับโอ้ ไหนฮะ แล้วรักยังไงครับ ทำหัว อ๋อเต้นให้ดู เพื่อความตลกนะฮะในครอบครัวจะได้มีเสียงขำนะ <laughs> นี่นะ I love my family นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ I used to roam this place นะครับฉันเคยผ่านมาที่นี่แล้วนะครับฉันเคยเดินทางสัญจรมาที่นี่แล้ว ไหนครับ โอ้โห มี6แขนนะฮะ ตัวใหญ่เอาเรื่องนะครับสำหรับ I used to roam this place นะฮะ นี่นะฮะ อ่ะนะครับต่อมาเลยอุ้ยตัวนี้นะฮะหน้าตาเหมือนจะมีความโดดเด่นนะชื่อว่า Infinite นะ Infinite Play Place นะที่เล่นแบบไม่มีจำกัด นะอ่ะยังไงสถานที่เล่นแบบไม่จำกัด โอ้นะ เหมือนเป็นพวกหน้ากากแนวแนวรามเกียรติ์เหมือนกันนะฮะ แหมพูดถึงว่าเขาก็ทำสวยนะฮะสำหรับหน้ากากลายแบบนี้นะของ Trollface ตัวนี้นะฮะอ่ะแต่จ้องนานๆแล้วอาจจะลายตากันนิดนึง นะครับ ต่อกันเลยนะครับสำหรับตัวต่อมาที่ชื่อว่า Insane Troller นะครับ Insane Troller โอ้ เดี๋ยวนะ นักเกรียนบ้าคลั่ง นะแล้วแกถือเลื่อยไฟฟ้าแบบนี้มาด้วยนะจะเอาไปเลื่อยใส่ใคร นะครับสำหรับ Insane Troller เรานะฮะ เอาละครับต่อกันเลยนะครับกับตัวที่ชื่อว่า โอ้โหอ่านยาก Trem Block Boom <laughs> พี่สมบอยอ่านไม่ได้กันเนี่ย Trem Block Boom นะโอ้โห นี่ฮะ Trem Block Boom นะมาแล้วนะฮะการเต้นหัวโยกแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไรนะนอกจากเป็นโทรหน้าดำเปล่าๆนะครับ อ่ะ นะต่อเลยนะครับกับตัวที่ชื่อว่า JWE Gaming นะฮะโอ้เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรครับ โอ้โหแล้วฟันหล่อด้วยนะฮะ JWE Gaming ไหนครับอยู่เฉยๆหน่อย อ๋อเขาอาจจะเป็นช่อง YouTube ช่องไหนหรือเปล่านะครับช่องเล่นเกมนะที่ชื่อว่า JWE หรือเปล่านะฮะ แหมนะมีการเอามาล้อเลียนกันแบบนี้นะครับ อ่ะต่อกันครับต่อกันที่ตัวนี้นะครับโอ้โหชื่อคล้ายๆฝรั่งเศสนะ Le God of Hell นะฮะพระเจ้าแห่งนรกโอ้นรกมีพระเจ้าด้วยเหรอนะพระเจ้าต้องอยู่บนสวรรค์ แต่นี่ครับ Le God of Hell เรา นะมาตั้งรำวงโชว์แล้วนะ แม่นะนี่มันเทศกาลคริสต์มาสนะครับไม่ใช่งานสงกรานต์ไม่ใช่งานลอยกระทงครับจะมารำวงทำไม นะฮะ Le God of Hell เรา เอาละครับโอ้เมื่อวานเราเห็นปลาทูกันไปนะครับวันนี้เจอกับนกบ้างนะครับลูซี่นะครับไหนครับ <laughs> โทรนกนะฮะ ลูซี่นะครับที่เป็น นกหน้าโทรแบบนี้นะครับโอ้แล้วตรงจมูกนั่นอะไรครับนั่น นะฮะ <laughs> ไปแล้วนะครับแม่นะลูซี่เรานะครับ เอานะฮะพี่สบอยขอแถมเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วนะครับกับตัวที่ชื่อว่ามาริโอ แล้วแบบ GE นะมาริโอ GE นะครับอ้าวนี่นะครับ มีเฟสนะครับ มีเพลงด้วย นี่นะฮะโทรมาริโอเราก็มานะครับตัวสุดท้ายต้องมีเฟสแบบนี้ตัวอันนี้คือเฟส1เฟส2อ้าวมาริโอ GE เรา เฮ้ย มาริโอเรากลายเป็นฆาตกรถือมีดไปแล้ว เอาฮะแล้วตัวแหว่งแหว่งแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โหนี่จาก phase แรกยังเป็นมาริโอโทดีๆอยู่เลยนะเดินมาดูด้วย แล้วถ้า phase ที่3ครับจะเป็นไงครับมาริโอโทร phase ที่3นะครับ เปิบ เฮ้ยอะไร เฮ้ย อะไรครับนี่ ว้าว มาริโอผี นะลอยล่องเป็นวิญญาณ อ๋อคือตัวโดนเฉือน โดนกัดกินไปเยอะแล้วนะครับเลยเหลือแค่นี้นะครับโอ้โหนะแต่อาจจะเก่งก็ได้นะครับเห็นแบบนี้นะครับไหนดูเลือดหน่อยโอ้ยเป็นผีกระสือไปแล้วนะฮะ โอ้โห เลือดประมาณ65ล้านนะครับ โอ้โหบ้าบอคอแตกมากครับสำหรับ โทรมาริโอนะฮะ เอานะครับมากันเยอะแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับต้องส่งคนมาเคลียร์ map ซะแล้วนะครับและรอบนี้นะครับพี่สบอยขอส่งใครดีนะฮะ ลุงโลโต้บ้างแล้วกันนะลุงโลโต้ไป เอ้ยมีเพลงเดี๋ยวเอาครับลุงโลโต้ไปครับอ้าว ลุงโลโต้อะไรครับเนี่ย ไปเจอนะครับเจรมบล็อกบึ้มนะเจรมบล็อกบึ้มจัดการ โอ้โห นะดูหน้าตาเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าจัดการลุงโลโต้ทีเดียวหายเลยนะครับเจรมบล็อกบึ้มของเรานะฮะ อ้าวนะครับถ้าลุงโลโต้ไม่ไหวนะก็ต้องแน่นอนครับต้องใช้งานพี่เคกันอีกแล้วนะครับไปครับพี่เคครับ พี่เครอบนี้โอ้โหเจอลุมล้อมขอลายเซ็นครับและจัดการโอ้เดี๋ยว โอ้ เอาละครับน้องๆโอ้โหนะฮะเสกมาเยอะเกินนะฮะจนเกมค้างกันเลยทีเดียวนะครับแม่นะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับน้องๆครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับขออนุญาตไปแก้คอมก่อนนะครับเอาด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ